สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาชนโคบ้านนาทรายนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบที่ 17 พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับ
เราจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับว่าวัวน้องก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กว่าถึงวันชนนี้นะครับสวัสดีครับพี่บ้าว
สวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่บ้าวเชิญนำตัวจังนะครับ
ชื่อเลี่ยม
ครับผม
ครับผม
ชื่อน้องเลี้ยมหรือเบาเลี้ยมนะครับครับผมอยู่ใครคนนี้ครับบ้าว
ครับ ครับ กายคู่ช่วยชัยวัฒน์ครับสีซอยสมเสง
ใคร ครับผมขายโคช่อชัยวัฒน์ชุมแสงนะครับน้องเขาอายุกี่ปีครับไอ้น้องวัวนี่ชื่ออะไรครับ
ครับ น้องเนี่ย
น้องวัวครับ
นาชื่อโคโนดนัตชัยหรือว่าไอจองครับผม
หรือว่า ไอ้จงนะครับน้องก็อายุกี่ปีครับ
อายุ5 ปี 6 ปีครับ
5 ปี 6 ปีนะครับเป็นลูกชายาที่พอจำได้ไหมครับ
ไม่ครับผม
จำไม่ได้นะน้องเขาพังการชมไปกี่ครั้งครับ
ไม่ครับผม
ผมไม่เราแจ้งเกิดที่นาทรายลมนี้นะครับแต่ครูลมนี้ว่ามันกี่นาทีครับ
ครับ ว่างมา10 นาที15 นาทีครับผม
15 นาทีนะครับวิชาหลังชมเป็นไงเปิดเผยได้ไหมครับ
ครับ จนย่อมแตงได้มานะครับ
ชนยมแทงเขาเหลือตามสไตล์เขานะพาน้องอยู่ขอกี่วันแล้วครับ
ครับ มาอยู่20 วันได้ครับ
20 วันแล้วครับยุติธรรมมาถึงสบายดีนะครับแต่ครูลมนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับจง
ครับ กินยากินน้ำดีครับผม
ปกติดีนะครับดนเกเรไหมครับ
ครับ ตอนกี่ดีมีมั่งครับ
มีบางจอจำคัญนะครับเดินวันกิโลครับ
ครับ เดินวัน3 โล 2 โลครับ
3 โลนะ 3 โลตอนนี้เดินบอลแล้วพ้นยังครับ
เดินเบาเลยครับผม
เดินบอลเลยนะครับยานี่ให้เองเราเช้าทีมงานเรามาให้ครับ
ห้ามั่งเช้ามั่งครับผม
ปนเปกันไปนะครับเราถึงคนชนตอนนี้ในสายตาของบ้าโขนดนันจะชัยหรือไอ้จงตอนนี้น้องมีของทดคำฟองความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ 99% ครับ
99% เหมือนชนก็
ครับ ครับ
เต็มร้อย
ครับเพราะ
ถ้าพวกนี้ชนพอไหม
ว่า1%ไว้กูชนไว้ตามกูชนครับผม
อ๋อนี่เปอร์เซ็นต์ มันยังไงไป
ว่า ไม่
ให้ครูชนนะ
ครับ
ครับผมถ้าพวกนี้ชนผมชนไหมครับ
ชนเลยครับ
ชนเดียวก็ได้นะครับผมอยากให้ฟ้าถึง
ครับ
FC คุยตามความโขนนนันจะชัยหรือไอ้จงลมนี้เลยครับ
ครับฝากติดตามโคโนดนัตใจหรือว่าจองผู้เจ็ดด้วยนะครับผม
ครับผมมีความมาในชมแน่นอนนะครับครับผมอยากให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับโคโนตนันทชัยลอยจงนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบ้านนาทรายนะครับ
ครับมีความมั่น ครับ ครับ
คุยทำการชนในวันที่ 17 พฤษภาคมเป็นคู่ที่ 7 ในรายการเจอกับโคดุกดังไอ้ จงคงเจ๊นะครับคุณที่การชนในราคา220,000
ครับ
บาทไม่รวมเสมอหนอนนะครับยังไงผมคอยหนองบ้านเราก็เจ้า โคโนตนันทชัยลอยจงเอาเบี้ยวชัยนะเอาเงินแท้ลบขายนะครับ
ครับ
ขอบคุณหมาในสภาขอบคุณมาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ